สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าเมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาทีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมเจ้าหน้าที่กรมการปกครองนำทีมชุดปฏิบัติการพิเศษสนธิกำลังร่วมกับสำนักงานปปส.กรุงเทพมหานครพร้อมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสามสิบนายและตำรวจนครบาลโชคชัยบูรณาการเข้าจับกุมสถานบันเทิงโซนิกคลับแบงคอกสถานบันเทิงเถื่อนไม่มีใบอนุญาตบริเวณถนนประดิษฐ์มนูธรรมแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวพบนักท่องเที่ยวมั่วสุมยาเสพติดนับร้อยแหล่งปล่อยของเอเย่นรายใหญ่ย่านเลียบด่วนรามอินทราโดยกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายในการจัดระเบียบสังคมเพื่อให้ประชาชนได้อยู่ในสังคมที่มีความสงบสุขปลอดภัยด้วยการสุ่มตรวจสถานบริการเพื่อให้ผู้ประกอบการสถานบริการสามารถดำเนินกิจการอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายให้สถานบริการเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ปลอดจากยาเสพติดและไม่ใช่ทำแค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นแต่ทำในทุกๆจังหวัดทั้งนี้การจู่โจมตรวจค้นในวันนี้พบว่าสถานบันเทิงโซนิกคลับแบงคอกกระทำการท้าทายกฎหมายทั้งการเปิดโดยไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาปล่อยปละละเลยให้มีการนำยาเสพติดเข้ามากระจายและเสพภายในร้านรวมถึงเปิดเกือบถึงรุ่งเช้าถือว่าเป็นการจงใจฝ่าฝืนกฎหมายอย่างชัดแจ้งโดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจะออกคำสั่งปิดสถานที่แห่งนี้มีกำหนด ห้า ปีตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สองสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปและจากการเปิดปฏิบัติการจู่โจมในครั้งนี้เมื่อชุดจับกุมเข้าไปในภายในผับพบว่ามีผู้ที่คาดว่าเป็นเอเย่นยาเสพติดได้วิ่งกรูออกมาจากร้านพยายามพุ่งชนเจ้าหน้าที่จนเกิดการต่อสู้และจับกุมได้จำนวนสามคนพบในตัวยาเสพติดหลายชนิดคาดว่านำไว้จำหน่ายนอกจากนี้ภายในร้านมีนักท่องเที่ยวจำนวนกว่าสองร้อยคนที่กำลังเมามันต่างแตกฮือโยนยาเสพติดทิ้งลงพื้นเกลื่อนและพยายามหลบหนีออกจากประตูหน้าร้านแต่ชุดจับกุมได้ปิดล้อมประตูไว้ทุกด้านจึงทำให้นักเที่ยวไม่สามารถหนีออกไปได้พนักงานฝ่ายปกครองได้ประกาศทุกคนอยู่ในความสงบโดยจากการเข้าตรวจสอบโซนิคคลับแบงคอกพบว่าเป็นสถานบริการที่เปิดทำการค้าในลักษณะสถานบริการ มีการค้าขายอาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีการแสดงดนตรีและให้นักเที่ยวดื่มกินเต้นรำอย่างสนุกสนานแต่จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการแต่อย่างใดและที่สำคัญคือสถานที่บริการแห่งนี้มีการปล่อยปละละเลยให้มีการใช้สารเสพติดภายในร้านซึ่งตรวจสอบพบยาเสพติดตกกระจายเกลื่อนพื้นหลายชนิดทั้งยาอี ยาเค ยาบ้าและยาแฮปปี้วอเตอร์ซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดในสถานบันเทิงโดยพบนักท่องเที่ยวจำนวนสองร้อยสิบสี่คนเป็นผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำนวนหนึ่งคน พบนักเที่ยวไม่พกบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน เจ็ด คน ซึ่งจากการนำตัวนักเที่ยวทั้งหมดเข้าตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้น ได้พบมีนักเที่ยวปัสสาวะสีม่วงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน แยกเป็นชาย เจ็ดสิบหก คน และหญิง สี่สิบหก คน ซึ่งหากผู้เสพที่สมัครใจเข้ารับการบำบัด ก็จะให้สู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู หากไม่ยอมเข้ารับการบำบัดจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป